สวัสดีครับ ผมเบนซ์ธนดลทองบุญเรืองนะครับ ทำหน้าที่ในการเขียนบทและทำ storyboard ครับผม อ่า เรื่องย่อนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่มีลูกและมีแม่ ซึ่งตัวแม่นี้แหละครับ คือตามใจลูกมาโดยตลอดนั่นแหละครับ จึงทำให้ตัวลูกอะเสียคนนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นจากโต้งที่เดินทางไปมหาวิทยาลัยนะครับ ได้เจอเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจอคนแก่หรือชนคน คนแก่ข้างถนนแล้วก็ไม่ขอโทษ และไม่หันกลับมามอง ครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ แต่ความจริงแล้ว ความเมตตาปรารถนาดีอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ครอบครัว หรือใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง แรงบันดาลใจนะครับ คือเริ่มจากตัวผมเอง คือเดินทางโดยรถโดยสารประจำทางอยู่แล้ว คือเห็นเรื่องราวอย่างนี้เห็นบ่อยมาก ก็เลยนำมาถ่ายทอด สู่เป็นสปอตหนังสั้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝาก แนวความคิดหนึ่ง คือความเมตตาปรารถนาดีนั้นนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใคร แต่ขึ้นอยู่ที่ตัวของเราเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปอมปัณวิทย์ทิพยเมธาพันธ์ ทำหน้าที่เป็นช่างภาพในสปอตโฆษณาเริ่มต้นที่ตัวคุณนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมในหัวข้อของความเมตตาปรารถนาดี ซึ่งจะเป็นกิจกรรมต่างๆของตัวละครในเรื่อง ที่แสดงถึงความเมตตา ช่วยเหลือกันและกัน สำหรับอุปสรรค ในการถ่ายทำสำหรับผมแล้วก็คือจังหวะในการถ่าย ซึ่งเรื่องของผมนี้ ได้ถ่ายในสถานที่ที่เป็นชุมชน ซึ่งก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง อาจจะมีต้องคอยจังหวะในการถ่ายทำสำหรับความเมตตาปรารถนาดีสำหรับตัวผมแล้ว ผมว่าความเมตตาปรารถนาดีคือความมีน้ำใจ ความห่วงใยต่อกัน ความช่วยเหลือกันโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะครับ สุดท้ายนี้ ผมก็หวังว่าสปอตโฆษณาชิ้นนี้ของผมจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคคลอื่นๆ หรือเยาวชน ให้มีจิตสำนึกในการสร้างความเมตตาปรารถนาดี และร่วมเป็นแรงร่วมถึงเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลิตผลงานเข้าร่วมกับโครงการนี้ในอนาคตสืบต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนยัตสุขุมานพันธ์ครับผม มีหน้าที่ตัดต่อครับผม ตัดต่อวิดีโอทุกอย่าง ตั้งแต่เสียง แล้วก็ภาพ เอฟเฟกต์ ทำ ซี จี ตัวอักษร แล้วก็ตกแต่งวิดีโอหลายๆอย่าง แล้วก็มีหน้าที่ถ่ายวิดีโอบ้างเป็นบางครั้ง ก็สนุกดีครับ แต่ว่ามันกันไปอีกอย่างหนึ่ง อุปสรรคครับ เยอะ เยอะจริงๆ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็ฝ่าอุปสรรคกันไปด้วยกันครับ อุปสรรคก็มีหลายอย่างครับผม ตั้งแต่เสียงแตกก็มี แล้วก็ภาพไม่ชัด ภาพเบลอ เยอะแยะครับ ก็แต่ก็ผ่านมันไปได้ครับ แล้วก็นักแสดงครับสำคัญเลย หายาก แต่ก็ได้คุณป้า ได้เอ่อตัวละครจากคนรู้จักที่ไปขอเขามา ขอให้เขาช่วย เขาก็ยินดีช่วยครับผม น่ารักมาก สุดท้ายนี้ครับ ก็ผมก็อยากจะฝาก ขอฝากผลงานของทีม Only You ครับผม มันเป็นผลงานแรกของพวกเราครับ ใช้เวลาการตัดต่อก็ไม่เยอะมาก แต่ลำบาก แต่มันก็ได้ผลงานที่ใช้ได้ มันเป็นผลงานชิ้นแรกที่น่าภาคภูมิใจครับของพวกผม มันเป็นความตั้งใจของพวกผมครับ ที่อยากจะนำเสนอผลงานชิ้นนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ